นั้นรู้สึกสนุกสนานมาก อาจจะเป็นคนแรกที่เข้าขากันได้อย่างดี แล้วก็พูดคุยกันแบบไม่ต้องเกรงใจกัน แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้เจอคนอย่างอิซานะ และก็แน่นอนว่าถ้าพวกเราสองคนคบกัน มันคงจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นและก็ไม่เคยมีมาก่อน อาจจะมีทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็น่าจะลืมๆมันไปได้ในระหว่างที่พวกเราสองคนนั้นกำลังคุยกันเรื่องหนังสือที่ออกใหม่ ผมคิดว่ามันน่าสนุกมากเลยล่ะถ้าพวกเราสองคนคบกัน แต่ว่าผมเนี่ยขอโทษนะ ขอโทษที่ผมคบกับเธอไม่ได้ จะบอกว่าผมเป็นคนใจแคบก็ได้ ดูเหมือนว่าผมน่ะจะรักได้แค่คนเดียวเท่านั้น ที่นั่งในใจเพียงหนึ่งเดียวของผมนั้น มันมีคนครอบครองเอาไว้อยู่แล้ว ทั้งที่คนคนนั้นไม่มีสิทธิ์จะรักกับผมแท้ๆ แต่ว่าผมก็ยังให้ที่นั่งนั้นกับใครไม่ได้ เพราะว่าผมไม่อยากจะทำให้ยายนั่นร้องไห้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสารภาพรักกี่ครั้ง ผมก็จะบอกว่าขอโทษ ขอโทษที่ผมปฏิเสธ โดยที่ให้เหตุผลว่าความผิดนั้นไม่ใช่เธอ เพราะว่าที่จริงแล้วความผิดน่ะมันมาจากตัวผมเอง เธอน่ะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยสักอย่าง แล้วก็ไม่มีใครทำอะไรผิดทั้งนั้น แต่ว่าปัญหาจริงๆน่ะมันคือตัวผมเอง แล้วนั่นก็คือความรู้สึกที่อยู่ในใจของผม มันชัดเจนแล้วก็ยังไม่หายไปไหน เพราะฉะนั้นผมขอโทษนะ ฮิกาชิระ ผมไม่สามารถรับเธอเป็นแฟนได้